ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช้านี้อากาศดีฝนตกนะครับ ก็เลย จะพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนที่บ้านเราครับ บ้านลูกหมูสี่ตัว <laughs> ในรังหมาป่านะครับ เราตั้งชื่อว่ารังหมาป่านะครับ ชื่อบ้านเรา นี่คือทางเข้าบ้าน ยามเช้านะครับครับ ทางเข้าบ้านก็จะ ปลูก ต้นพยุงเป็นป่านะครับ ตั้งใจจะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ เพิ่งเริ่มปลูกได้เมื่อ ตุลานี่เอง แต่ก็ถือว่าเร็ว พยุงเป็นไม้ที่โตเร็ว สภาพตอนเช้าบรรยากาศดีครับ แดดเพิ่งออกครับ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย บรรยากาศก็จะ สดชื่นร่มรื่น หน้าบ้านปลูกต้น ก็จะมีต้นพยอมนะครับ ต้นพยอมแล้วก็ต้น จิกน้ำยืมเจ้าก้าวจะชอบมาดู ดอกของจิกน้ำแล้วก็บอกว่า พ่อมุ้ตั้งแต่เอามาแอบไข่ไว้ <laughs> ฝนตก บรรยากาศดีจริงๆครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ใช้ความพยายามอยู่ปีกว่าครับ เกิดแนวป่าขึ้นจริงๆ ลูกปลาคาร์ฟที่บ่อหน้าบ้าน เล่นน้ำกัน ลอยเอื่อยๆอย่างมีความสุขนะครับ เราเราปลูกจังใส่กระถางเอาไว้ เพราะว่า ช่วงบ่ายเนี่ยจะทำให้บริเวณ ระเบียงตรงนี้มันร่มครึ้มนะครับมะนาวเลมอน เขาบอกถ้าสุกแล้วจะลูกเหลืองๆแต่จนปัจจุบันมันออกลูกมานานแล้ว ลูกดกมากนะฮะ แต่ยังไม่เห็นมันสุกสีเหลืองสักลูกเลย ตรงนี้หลังบ้านตรงห้องกินข้าวก็จะเป็น เป็นลานตั้งใจว่าจะเป็นลานออกมากินข้าวนอกบ้าน แต่ว่ายังไม่เคยเอามาใช้เลย ปลูกต้นมะพร้าวไว้สี่ต้นเพราะว่า ลูกสาวคือเจ้าเกี้ยวชอบบรรยากาศทะเล ครับ อันนี้จะปลูกต้นละดาวันที่เสา ตั้งใจจะให้มันเลื้อย ทำโครงไว้รอละ มีต้นละดาวันกับต้นพวงชมพูครับสองฝากก็จะเป็นมะลิ แล้วก็จะมีกระถางบัว กำแพงตรงนี้นี่กลายเป็นสีเขียวหมดกำแพงอิฐนะครับ แต่เราปลูกตีนตุ๊กแกไว้ตอนนี้ตีนตุ๊กแกมันเกาะทึบหมดละกลายเป็นกำแพงสีเขียวทึบเลยข้างห้องทำงานผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลา ก็เลยทำเป็นอ่างปลา เต็มเลย นะครับ ก็จะเป็นข้างข้างทำงานมีบัว ครับ ทำระบบกรองน้ำ ข้างบ้านทางข้างบ้านของท่านนายพลกับบ้านหมอเฟรมก็จะเห็นว่าเป็นป่าทึบเลย นะครับ ส่วนข้างบ้านเราก็ ปลูก จำปาครับ
พ่อมาดูปลาก่อน
จำปา ครับผม
ปลา
ข้างหลังนี่จะเป็นสวนผลไม้ที่กินได้นะครับ มีมะพร้าว มะพร้าวนี่เยอะที่สุด นอกนั้นก็จะมีมะยม มีส้มโอ มีมะดัน ครับ มีมะดัน มีชมพู่น้ำดอกไม้ มีขนุน นะครับ แดดออกมาแล้วครับ บรรยากาศฝนตกมาตั้งแต่ ตีห้าครับ ลุกมาทำงาน ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าก็ ลงมาเดินชมสวนก็เลยอยากจะถ่ายคลิปเก็บไว้ เป็นที่ระลึก ตรงนี้เป็นสนามบาสแต่ยังไม่ได้ทำแป้นบาสเอาไว้เล่นบาสกับก้าว ตอนนี้เลยใช้แป้นบาสชั่วคราว มัดใส่ต้น ต้นพยอมอยู่หน้าบ้านเล่นบาสไปก่อน นะครับ ตรงศาลาตรงนี้จะเป็นเวิร์กช็อปของผมที่ผมชอบทำงานปั้นงานเซรามิกนะฮะ แล้วก็ ทำเป็นเนินขึ้นไปแล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อม ตอนนี้มันทึบหมดแล้วล่ะนะครับ จะมี กอไผ่มีไผ่หลายพันเลยครับ มีไผ่ดำไผ่ทอง ไผ่เลี้ยง ไผ่น้ำเต้า ไผ่กิมจุง นะครับ ขึ้นไป เป็นเนินขึ้นไปนิดๆเป็นเป็นเวิร์กช็อป ตั้งชื่อว่ากระท่อมไม้ไผ่ครับ เหมือนบ้านขงเบ้งในสามก๊ก อันนี้เป็นคอกหมา คอกหมาเลี้ยงหมาไว้สองตัว ตัวนี้เป็นพิทบู อายุสามเดือน อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างบนนั่นก็คือไอ้ตัวดำในตัวใหญ่เลยปีหนึ่ง รอตไวเลอร์ ปกติมันก็ปล่อยตามธรรมชาติ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ดุอะไร ถ้าเราไม่ได้ขังไม่ได้อะไร มันก็ไม่ใช่หมาที่ดุนะฮะ นอกรั้วออกไปด้านหลังนี่จะเป็นป่าหมดครับ บรรยากาศเช้าๆที่ รังหมาป่าครับ บ้านของหมูน้อยสี่ตัวครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ